อเลยไอ้ชิ้นใหญ่ๆนี้ทำไงดีเนี่ย อันนี้แม่พอใจ เออโบเบ พี่บิ๊ก พ่อสมชายเอ๊ะใครว่าชิ้นเบลเลอร์เนี่ย โอ้พ่อสมชายพอหมดแล้วเดินหนีเลยนะแหมไม่สนใจพ่อเลยนะ เดียว อ้าวถ่ายพอสมชายนั่งลงนั่งลงก่อนสมชาย โอ้ยยุงเยอะ เออโบ แบงค์นั่งลงโบเบนั่งลงก่อนดีๆลูกนั่งลงนั่งลงคอยก่อนคอย เออพี่พ่อสมชายลงเดี๋ยวแม่พอใจนั่งลงโบเบนั่งลงทีละตัว เอ้ยเก่งมากจับมือก่อนเก่งมากพอใจด้วยจับมือก่อน เก่งมากบิ๊ก ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กกลัวไปนั่งข้างๆอ่ะจับมือจับมือ ขอบคุณครับอันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ขอบคุณครับสมชายนั่งลงลูกสมชายคอยก่อน คอยเป็นพ่อต้องนิสัยดีกว่าลูกเออเป็นพ่อต้องนิสัยดีกว่าลูก อันนี้พ่อสมชาย อันนี้เดี๋ยวเย็นเย็น นะฮะนี่ของ บงเบงนี่ของโบเบ้ อืมอืมพ่อกินด้วย นี่ของพอใจ โอ้ยนี่ก็น้ำลายไหลเต็มขาพ่อเลยใจเย็นๆตามคิวต้องรู้จักคิวรู้ป่ะ รู้จักนั่งคอยเออรู้แล้วรู้แล้วรู้จักคิวอันนี้พ่อสมชาย พ่อสมชายแล้วนี่เป็นของ พี่บิ๊กอ่านี่ของพี่บิ๊กนี่ของ โบเบ้อ่านี่ของแม่พอใจ อ่า นี่ของ พ่อสมชายอ่า แล้วนี่ของใครเอ่ย โอ้โหชิ้นเบลเลอร์เลย อันนี้ชิ้นเบลเลอร์เลยไอ้ชิ้นใหญ่ๆนี้ทำไงดีเนี่ย อันนี้แม่พอใจ เออโบเบ้ พี่บิ๊ก พ่อสมชายเอ๊ะใครว่าชิ้นเบลเลอร์เนี่ย ตาพ่อมั่งไม่ต้องตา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 มคิวไม่ต้อง ตามคิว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 อันนี้ของพ่อ ต้องรู้จักตามคิว สมชาย บิ๊ก โบเบ้
เก็บ
แล้วนี่ของ อ่ะ คุณแม่พอใจ อืม เอ้ยนี่ของของพ่อสมชาย อันนี้ ของ พี่บิ๊กอ่า พี่บิ๊กแล้วก็เป็นนี่เป็นของ โบเบ้อืมอันนี้ของคุณแม่พอใจ อืม ส่วนอันนี้มันเอ๊ะทำไมมันโอ๊ยทำไมอันนี้มันชิ้นใหญ่อย่างเลยวะชิ้นใหญ่ของใครวะเนี่ยของใครเหมือนเดิมไม่ต้องเหมือนเดิม ของพ่อของพ่อสมชายไม่ต้องเลยพ่อกินมั่งเด้พ่อกินมั่งนี่ของพ่ออ่าอืมบางบาง ของพ่อสมชาย นี่ของ พี่บิ๊กอืม อันนี้ของโบเบ้อืม ส่วนนี้ของ โอ้ยเริ่มหักแล้วเว้ย ของคุณแม่พอใจ อืม อันนี้ของ เดี๋ยว คอยดีๆนิสัยไม่ดีเดี๋ยวไม่ให้กินนะเด็กๆนิสัยไม่ดี ของพ่อสมชาย นี่ของพี่บิ๊ก อันนี้ของ โอ้ยทำไมกินเล็กจังวะอ่าให้สองชิ้นพี่โบเบได้กินเล็กเอาสองชิ้นลูกอืม แล้วส่วนนี้เป็นของคุณแม่พอใจ อืม เดี๋ยวนะทีนี้มันหักแล้วนะเดี๋ยวพ่อจะใส่มือนะพ่อไม่เอาแล้วมันหักแล้ว อันนี้ของ พ่อสมชาย เดี๋ยวพ่อสมชายกินก่อนลูกเย็นเย็น เออ เดี๋ยวส่วนนี้เป็นของ อันนี้ของพี่บิ๊กอ่าเดี๋ยวเย็นๆมันหักลูกเย็นๆเออ อันนี้ของพี่ โบเบ้อ่าโบเบ้นี่ของโบเบ้พี่บิ๊กเดี๋ยวให้โบเบ้กินก่อน ส่วนนี้เป็นของโอ้ยังเหลือหลายชิ้นให้พ่อแม่พอใจก่อนอันนี้ของแม่พอใจ เอ้าหล่นหล่นลูกอ่ะนี่ของแม่พอใจนะลูกนะ ส่วนอ้าวแบ่งยังไงวะเนี่ยเหลือแค่นี้ อ่ะนี่ของพ่อสมชาย ส่วนนี้เป็นของ เอ้ยเดี๋ยวพี่บิ๊ก ส่วนนี้เป็นของ โบเบ้ไอ้โบเบ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ส่วนนี้เป็นของ
โอ้ยไม่ใช่มันไอ้นี่แล้วเหรอ
คุณแม่พอใจ คุณแม่พอใจให้หมดเลย หมดแล้ว หมดแล้ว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  ไม่มีแล้ว อ่ะเอาเว้ยลูกไอ้พอพอสมชายพอหมดแล้วเดินหนีเลยนะแหมไม่สนใจพ่อเลยนะ อ่ะพอกินแค่นี้หมดแล้วลูกหมดแล้วพูดอ่ะ ดูที่นู่นเลยพอกินหมดแล้วมันวิ่งไปข้ามข้ามไปตะกร้อต่อเลยหมดแล้วลูกหมดแล้วไม่ต้องมาแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเราจะมีคลิปน่ารักน่ารักของพ่อแม่ลูกและเด็กๆพวกนี้ จะทำออกไปเรื่อยๆครับให้ทุกคนเห็นความน่ารักของสัตว์เลี้ยง ของครอบครัวของเขาอะไรเงี้ย ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ เฮ้ยมาทำไมมาทำไม